สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง Channel นะคะ ตอนนี้บ่ายสามครึ่งสามสิบสามแล้ว จะพา เอฟ ซี ทางช่องไปลุ้นเลขกับแม่ อเดือนสกาว มื้อนี้คุณประหัตบ่มีสิทธิ์เข้ารุ่น <laughs> มื้อนี้คุณประหัตบ่มีสิทธิ์เข้ารุ่น <laughs> นะคะ เลขหน้าออกแล้วบ่เลขท้ายออกแล้วบ่
ซุ่มคนซื้อ
เลขหน้า สามตัว
ซุ่มสองแปดสามสองนี่ซุ่มคนซื้อล่างบอกพี่บ่แล้ว
ครั้งที่หนึ่งออกสี่สี่เก้าครั้งที่สองออกสามสองแปดเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งเลขท้ายสามตัวนะคะสามตัว ครั้งที่หนึ่ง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 
ตองหนึ่ง
ผู้ใดซื้อหนึ่งหนึ่งก็มี
ตองหนึ่ง
เห็นแต่หัวไอ้เขียวแล้วสี่สี่
คันซื้อสามตัวถือมาเลขไทย
นะคะ
อ่า
เลขท้ายลอตเตอรี่ครั้งที่หนึ่ง
เลข อืมเลขไทยลอตเตอรี่ก็ถือของเรานี่
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ป้าดหนึ่งแค่หนึ่งมา
สองหนึ่งว่าพี่น้องว่ะ
โอ้ยจังมือแนวออกเนาะ
เอามาครั้งที่สอง
ไม่
เนี่ย
บาทนี่ ไอ้หยังเลขอาอาแตนเลขเนี้ยอันลอตเจลอตเตอรี่เรือว่ากะหลายหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
บ่ แต่ว่าสองหนึ่งบ่
มันบ่มาเพราะมันมาสิซื้อน้ำมันอยู่เราแต่ว่ามัน
แม่น
มันบ่มา
เก้า
อ๋อกันรุ่นเล็กนา
เก้าหนึ่งสุดท้าย
หาคือว่าลองคิด
กูก็ซื้อหนึ่งเก้าแล้ว
หา เอฟ ซีบอกให้สั่งช่องใหม่เลย
หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเรากูซื้อเท่านั้นแหละกูไม่ซื้อหลายแล้ว
สั่งช่องใหม่เลย หาพักผ่อนสมองเส้น
ถือว่าถือกันแล้วแต่แม่มันแล้ว กูก็มากหนึ่งเนาะ
เลขท้าย
เอฟ ซี รออยู่รอให้
สามตัวครั้งที่สอง
นี่ตาตะเลขกัน ที่สองกูก็ว่าสิซื้อกับบักกันกูก็เลยบ่ซื้อ
เรือพักผ่อนสมองเอาไปเที่ยวทะเลบ่เท่า
โอ้ฝนตก
โอ้ยตกทั้งฝุ่นเนาะ
หน้าฝน
ทั้งเฮาหนาวทั้งฝุ่นฝนตก
ถือว่าถือกับญาติเราไม่ได้เสียหลายดอกก็ถือ
อ่ามาลุ้นเลขท้าย
แหวน
ภาคใต้
สามตัวครั้งที่สองกันนะคะ
ซื้อพอได้ฟังซื้อบุญหลาย
ได้
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง
เลขที่ออก
ให้ได้รุ่นดู
เก้าเก้าเก้าศูนย์
หกเก้าศูนย์ หกเก้าศูนย์
หกเก้าศูนย์น้อยข้างล่างน่าจะออกเก้าศูนย์ก็ได้นะ
หกเก้าศูนย์
หกเก้าศูนย์เอา
นี่บ่เก้าศูนย์
เอาหกเก้าศูนย์เอาบาท
โอ้บาท
อ้าวเก้าศูนย์มีบ่
เนี่ย หกเก้าศูนย์
นี่จะศูนย์ห้าศูนย์ห้าห้าเก้า
ที่ได้ไหม
ห้าเก้าห้าเก้าห้าศูนย์
หกเก้าศูนย์ออกไปเมื่อแล้วเรียกซุ่ม
ห้าศูนย์ศูนย์ห้าห้าศูนย์แปดศูนย์
คนมากๆนี่ซุ่มเก้าศูนย์เก้า มู่นี่ยี่ดีดิ
ที่ได้รุ่นบ่
บ่มีดอก
เขามีบ่เก้าศูนย์
เพราะว่าเก้าศูนย์ซื้อบ่ได้จักคู่
มีแต่ห้าศูนย์ มีแต่ศูนย์แปด
อ่า
สามสองแปด
มีแต่ศูนย์แปด
มาลุ้น
เก้าสองเก้าสามเด้อ
เลขท้ายสองตัว
เอาได้แห่น้ำกัน
เก้าสองเก้าสาม
ห้าศูนย์นะ
เอา
เว้าดีๆ
สำนักงานการตรวจเงิน
ค่านี้
เอามันเลยเอามันเลย
เออคิดก่อนเว้านั่นเป็นหยัง
เลขท้ายสองตัวคือเว้า
เอาตื่นเต้น
เว้าวนไปวนมาแท้
เออตื่นเต้นเนี่ยจะเป็นคนออกหวยนั่น
มันเลย
ตื่นเต้นคือเฮา
ออกก็เรียกออกว่า
มา
จังบ่ได้ซ้อมนี่เว้ย
มาเก่าแล้วล่ะ
ว่ามันสีมีหนึ่งอยู่น่ะเลขยังไม่ถือก็ถูก
เอา
เอาดับหนึ่ง
เต็มที่มาเลยงวดนี้ไอ้ได้เฮ็ดเด้อ
เก้าสองเก้าสาม
อย่าบานสั่นมันบ่มีผู้ใดได้ซื้อ
อารุณกันครับท่านผู้ชม
มุสเกิดสร้าง
เขากัน
มันบ่มีดอกเลขตัวนั้นเขาเจ้าเขาว่าขาย
บุคคลออกขวาเลยอ่ะ
เขาว่าขายแล้วเลขพุ่มนั่น
มันเต็มมันอันเขาบ่
เอา
เอาออกมา
ขาย
เอา
มา
สองตัวงวด
ศูนย์
เก้า
วันที่หนึ่ง
เอาผู้ผู้บ่ได้
อุ้ยแต่ว่าศูนย์หลาย
พฤศจิกายนพุทธศักราช
ได้ถ่ายคลิปรุ่นคัก <laughs>
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
เลขที่ออก
เลขที่ออก
เก้า
เอียงหัน
ฮะ
แปดหนึ่ง
แปดหนึ่งเอ
แปด
โอ้แปด
เก้าหนึ่งว่ะ
แปด
เจ็ดโอ้
หนึ่ง
โอ้
ย
เอาแปดเจ็ด
แปดเจ็ด
แปดเจ็ด
อ้าว
โอ้
ท่านผู้ชม
ย
งวดวันที่หนึ่ง
โอ้
เงิดว่าว่าแม่นแปด
พฤศจิกาย น
แปดเจ็ด
หนึ่งว่าสั่น
แปดหนึ่ง
ท่านผู้ชม
แปดเจ็ด
โอ้ย
เลขที่
บ่ถือ
เด็ก
แปด
บ่ถูกแล้วเนาะแปดเจ็ด
เลขยายกล่องก็บ่ถือมั้ง
คิดว่าแม่นแปดหนึ่งดีใจเบิด
ล็อกยายกล่องก็บ่
เลขหน้าสามตัวรางวัลเลข
เย่แล้วเด้
ซื้อแปดสาม
ท้ายสามตัว
<laughs> โอ
ร้อย
และรางวัลเลขท้ายสามตัวออกไปครบ
้
เออว่า
แล้วนะคะ
แปดเจ็ด
ต่อไปจะทำการออกรางวัลที่หนึ่ง
โอ้ยบ่ได้รุ่นดอก
มีหนึ่งรางวัล
โอ้ย
รุ่นแล้ว
ซึ่งรางวัล
บ่ได้รุ่น
ค่ะบาทนี้เฮามาลุ้น
จะเปิด
เอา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 
รางวัลที่หนึ่งไปน้ำกันนะคะ หลังจากเลขล่างออกแปดเจ็ดไปแล้วเนาะค่ะกับบ่
วินาทีลุ้นหวยระทึก
ถือแล้วนั่นแม่วัดแม่วัดมาบอกนะ
ถึกนะคะ นะคะ
บอก
เจ็ดเจ็ด
ก็คือบอก
สองหมื่น
สายฟ้าป่ะแม่
นี่ค่ะ
นี้พร้อมที่จะเสี่ยงหมายเลขแล้วนะคะ
เจ๊แดงมาถือ วันที่หนึ่งนี่พ่อได้
แม่ครูเพิ่นฝันถูกน้ำเพิ่นทุกงวดได้มิ
งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายน
รางวัลที่หนึ่งมาแล้วฮะจะมาตัวใดเนาะ
พุทธศักราช
เอาอย่างนี้สามตัวตรง
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
ตัวใดละบาทเนี่ย
เก้า
เอาแม่
สามสี่ห้า
ฮะ แปด
เก้าแปด
น่ะ
โอ้
แปดเก้าแปด
เก้าแปด
เก้าแปด
เลข
ถือคือกัน
เก้าเจ็ด
เก้า
แปดเก้า
แปดเก้า
แปด
แปดดิ
แปด
เก้าแปด
เลขหยัง
เอ้ย
ถือถืออยู่ได้นี่
แปดเก้าแปดพี่น้อง
โอ้ ยถือ
เก้าหนึ่งกับเก้าหนึ่งเนาะ
ลอตเตอรี่ก็ถือแต่เก้า
โอ้ ยแปดเก้าแปด
เก้ามาอยู่ดี
ก็บ่ถือตัวป่านนี้ก็ได้
แปดเก้าแปด
ใช่ละเพ่นเมื่อกี้นี่เก้า
มีเก้าแปดเจ้านั่นนะเมื่อกี้นั่น
เก้าแปดมัน
ไปละ
ล่างเจ้า
นี่ไงนี่เด็
เออเก้าแปดบ่ยังอีกถ้วยหนึ่งจะมีอยู่
สามสี่
เจ้าเออ
ว่ายีละว่ายีละ
บ่ยังอีกอันตัวหนึ่งนะเจ้ามีอีกอยู่
เก้า
แปดเก้าแปดพี่น้องเอ้ย
มีสองมีสองมีสอง
อีกแล้ว
โจ้เนี่ย
ก็หูอยู่แล้วมันมีสองถ้วยเนี่ย
บอก
อืม
บอกเลขอาจารย์น็อตอีหลีเนาะแปดเก้าเล่า
นั่นนั่นนั่น บ่แม่นบ่แม่นอีก
เลขสาม
กับอันนี้ยังก็
เอาบ่แม่นเนาะ
ว่าแบบ
โอ้
เก้าเจ็ด
ย นี่จะแปดเจ็ด
โอเคนะคะแม่ได้อยู่เนาะ
ได้ ได้ได้
แต่ว่าเฮาบ่ถูกนะคะเก้าแปดว่าซั่นเด้
ได้เจ็ดหมื่นโอ้ยได้เงินมาก ได้เจ็ดหมื่น
นี่เนาะค่ะ เอฟ ซี หลังจากไปลุ้นเลขนำกันมาแล้วเนาะค่ะแม่เพ็ญก็บ่ถูกเนาะค่ะ ไม่ถูกเลย ซื้อเลขอะไรก็ไม่รู้บ่ถูกจักงวดเนาะใส่นี่งวดเก่ายังบ่หมดมาต่องวดใหม่ค่ะ เอฟ ซี จ้า อ่ะแม่เพ่นก็เป็นกำลังใจให้ เอฟ ซี ทั้งช่องคือเก่าเด้อค่ะแม่เพ่นกับบ่ถือคือกันเนาะค่ะมาเบิ่งของพ่อหมอดูเลขเด็ดบนวิ่งสามหลุดล่างวิ่งสี่หลุดนะคะบอมานะคะของอาจารย์ไสวเจ็ดแปดเก้าโอ้ยมาหมดเลยนะคะ เอฟ ซี นี่ค่ะมาหมดเลยนะคะเจ็ดมาล่างแปดมาล่างเก้ามาบนแปดมาบนนะคะนี่ค่ะแต่ว่าชุดจับคู่ชุดแรกบ่เข้าเนาะมาเบิ่งโค้งสุดท้ายค่ะเลขสามตัวบ่เคยพลาดเห็นบ่มานำกันเบิดทั้งบนทั้งล่างแม่นบ่ เอฟ ซี จับตัดเลนสามคู่เจ็ดแปดเก้าเนาะค่ะโอ้ยตลอดเลยเป็นแบบนี้ตลอดเลยแม่เพ่นว่าเลขอาจารย์ไสวนารุ่นเอ้าโค้งสุดท้ายของอาจารย์ไสวก็เข้าบนล่างนะคะ เอฟ ซี นี่ค่ะเน้นเจ็ดแปดนี่ค่ะเน้นเจ็ดแปดเข้าที่แปดเจ็ดล่างแล้วก็มาที่แปดเก้าเลขออกเก้าแปดบนนะคะพาดโถเนาะอาจารย์โค้งสุดท้ายโค้งสุดท้ายอาจารย์ไสวไม่เพ่นสรุปเมื่อเช้าให้นะคะเนาะอ่ะบอกคิดว่าเลขจะมาสูงป่านนี้เนาะค่ะ เอฟ ซี เนาะแม่เพ่นเอาอยู่แปดสาม แปดสี่ เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดหกนะคะเมื่อยเลยเมื่อยนะคะ เอฟ ซี คันคันถึกแน่ถึกบ่ถึกบนก็ถึกล่างก็มีกำลังใจได้ทุนขึ้นก็ไข่แน่เนาะอันนี้เฮามันเบิดคักเบิดแน่โพดค่ะอ่ะส่วนของแม่หมูเนาะเก้าศูนย์เจ็ดบอมานะคะเลขออกเก้าแปดนะคะกับเจ็ดแปดเนาะแปดศูนย์เจ็ดก็ได้บ่ได้เนาะฮ่าฮ่ายอดกฐินก็บอเข่าเด้อจ้า เอฟ ซี เอ้ยบ่มีบุญดอกเฮานี่นะของพ่อเกลียงบนห้ากับสี่ก็หลุดนะคะบอมานะคะหลักหน่วยมาแค่แปดนะคะนี่ค่ะของของพ่อเกลียงบนหลักบนหลักหน่วยมาแปดนะคะแต่ว่าจับคู่บ่เข้าดอกเพราะว่าทั้งบนบ่มีเก้าเนาะส่วนของพ่อเกลียงล่างหลักสิบล่างให้มาแปดมีมาค่ะหลักสิบล่างเข้าหลักหน่วยบ่เข้านะคะนี่ค่ะตาปากน้ำโพเน้นแปดแปดเลขออกแปดเจ็ดกับแปดเก้านะคะนี่ค่ะเนาะแปดมาบนมาล่างเนาะของหลวงตาหนึ่งกับสองบอมาค่ะหนึ่งผุ่นหนึ่งหนึ่งไปอยู่เลขท้ายสามตัวผุ่นเนาะค่ะ เอฟ ซี นี่ค่ะของเขาฝากมาสองกับสามบอเขานะคะ ของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์โค้งสุดท้ายก็บอเข่านะคะ นี่ค่ะ ให้มารอบแรกก็หลุดเหมือนกันบอเข่าเนาะ อาจารย์เสรี นี่ค่ะ เจ็ดกับแปดก็มาด้วยกันนี่ค่ะ จับคู่ให้เข้านะคะเจ็ดแปดเจ็ดล่างนี่ค่ะ ของอาจารย์เสรีเนาะแปดเจ็ดล่าง นี่ค่ะ เข้าที่แปดเจ็ดล่างนะคะ โค้งสุดท้ายมาให้โบเข่านะคะ อาจารย์ตีแปดริ้วหลุดนะคะ โบเข่า นี่ก็จับคู่ชุดล่างก็บอเข่าเนาะ ชุดบนก็หลุด ของอาจารย์เล็กวิ่งสามมาแปดนะคะ บอเข่า จับคู่ก็บอเข่านะคะ นี่ค่ะ วิ่งล่างก็หลุด เลขวิ่งท่าน้ำนนก็หลุดนะคะ เอฟ ซี นี่ค่ะสองกับห้าเนาะ ของแม่ค้าวิ่งเด่นเจ็ดตัวเดียวเด่นบนแต่ว่ามาล่างบนกันล่างนั่นแหละ แต่ว่ามาล่างเนาะเจ็ดค่ะ มาเจ็ดล่างจับคู่ให้บอเขานะคะ นี่ค่ะ เลขมีที่มาให้มาเก้าเจ็ดเลขออกแปดเจ็ดให้ หกแปดแปดเลขออกแปดเก้าแปดนะคะขั้นเป็นเก้าแปดแปดสิกันยังไข่เนาะ เอฟ ซี จะได้น้ำแดงเนาะ
นี่เด้
อะไร
นี่
ใครอะไรนี่
ของพี่ต่ายงวดที่แล้วหกหนึ่งใช่ไหม
แมน
งวดนี้ไงนี่เก้าแปดเห็นไหมนี่
อืม
เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปด
เลข เลขลับวงใน
แมนเจ็ดงวดเขามาก
เนี่ย
หกงวด
อืม
นี่
คือมื้อเช้าเจ้าได้ลงคลิปให้เพิ่นบ่ล่ะ
เก้าแปด ลงโดนแล้ว
ลงโดนแล้วบ่อ๋อลงโดนแล้วเนาะตั้งแต่ช่องบ่ถึกอันแบนพุ่นเนาะเพิ่นลงตั้งแต่ก่อนหน้านั้นแล้วค่ะ
แมน
อ่ะ ผู้ใดบ่ถูกก็สู้ต่อไปนำกันค่ะแม่น้องคำแพงก็ เบิดคือกันล่ะค่ะ เอฟ ซี เอ้ยเป็นกำลังใจ
เบิดหาเงินใช่นี่
หาได้เงินแต่ละเดือนมากก็ใส่แต่นี่อยู่นี่ล่ะค่ะ เอฟ ซี จ้าเป็นกำลังใจให้คือเก่าค่ะ
หาเงินใช้นี่เหรอ
สวัสดีค่ะ